เฮ้ยนั่นอะไรอะ อะไรอะ พี่แสงทำอะไรอะ
ตกใจหมดเลย
นี่อย่าบอกนะคะว่าในเนี่ยมันเป็นท้องปลอมท้องทิพย์
อย่ามาสงสัยเลยพี่ได้ไหม คนท้องอ่ะอารมณ์จะแปรปรวนนะ เดี๋ยวหลานก็ไม่สบายพอดี
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ช่วงนี้มีแต่ของอยากได้ทั้งนั้นเลย เงินก็ไม่มี ผิวก็โทรม ดังก็แมบ อยากจะมีจมูกใหม่ๆนมก็ไม่มี ทำนมทีนะ 4-5 หมื่น จะไปเอาเงินมาจากไหนอะ โอ๊ยหรือว่า จะไปขอแม่ เฮ้ยแต่เพิ่งขอไปเดือนที่แล้วเองอะ แม่ต้องว่าแน่ๆเลย แล้วจะทำยังไงดีอะ เอาไปซื้อของต้องโดนด่าแน่ๆถ้ายืม เราก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาคืนอีก ทำไงดีอะ อ๋อ ใช่แล้ว แม่พูดอะไรอะ
น่ารักจ้ำม่ำจริงๆเลยเมื่อไหร่ฉันจะได้เลี้ยงเนี่ยโอ้ย
อุ้ย แม่เหงาอยากมีหลานเหรอ อยากมีหลาน อยากมีหลานเราก็ต้องท้อง แต่เราไม่มีแฟนนี่ อ๋อ คิดออกแล้ว แผนนี้ได้ผลแน่ๆ
น่ารัก
ทำอะไรคะแม่
แม่กำลังดูรูปเด็กอยู่อะลูกเพราะว่านะเมื่อคืนแม่ฝันดี
ฝันดี
ฝัน
ฝันว่าอะไรคะ
ฝันว่า ลูกๆน่ะมีหลานมาให้แม่เลี้ยงไงแม่ก็เลยแบบว่า คิดไปไกลเลยลูกแม่ก็อายุปูนนี้แล้วนะ
หลานนี่เป็นลูกหมาได้ไหมคะ
ลูกหมามีสี่ขานะลูกแม่อยากได้เด็กจ้ะเด็กแง่แง่อย่างเงี้ยเหมือนลูกอะตอนเด็กๆอะแม่คิดถึง ดูสิ
โอ้ย
คุณแม่คะ
โอ้ยลูกมาลูกมาลูกโอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยไปอยู่คอนโดตั้งนานลูก เออ อ่ะ ลูกอะ ไรเนี่ยลูก ฮะ หรือว่าลูก กินหมูกระทะมาใช่ไหมลูก
เออไม่ใช่ค่ะไม่ได้กินช่วงนี้ไดเอท
เดี๋ยวนะคะแม่ กุ๊กกุ๊กว่า พี่แสง ท้อง
ท้องเหรอลูก ท้องที่หมายถึงว่าแม่จะได้หลาน
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีใจจังเลยทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติจะได้ไปให้หลานจะได้เลี้ยงหลาน
แล้วก็เป็นหลานชายด้วยนะ
จริงเหรอลูกโอ้ยลูกอยากได้อะไรบอกคุณแม่บอกคุณแม่บอกมาบอกมาบอกมา
ก็ ตอนนี้อย่างเพิ่งไปฝากครรภ์มาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเราไม่ได้ทำงานนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยให้เงินเดือนเท่าไหร่ก็เลยว่าอยากจะมาหาคุณแม่ให้คุณแม่ช่วยเลี้ยงดูหลานหน่อย
หลานชายเหรอลูก
ใช่
10 ล้านพอไหมลูก10 ล้าน เออ เริ่มแรก10 ล้านไปก่อนนะลูกนะ
เผลอๆอาจจะเป็นฝาแฝดก็ได้ค่ะมันต้องคูณสอง
แต่ว่าอีกสักเดือนก่อนนะลูกนะแต่วันนี้แม่มีนิดๆหน่อยๆเอาเช็คไปไหมลูกเช็คไปขึ้นเงิน
ได้ค่ะได้ค่ะ
อุ้ยตายละ เช็ค อู้คุณแม่ต้องไปเบิกแบงค์ลูก ต้องไปเอาที่แบงก์ก่อนแต่ว่าตอนนี้แม่มีเงินสด
เงินสดก็ได้ค่ะตอนนี้เอาเงินสดกันก็ได้
จ้ะจ้ะเอาไปบำรุงสุขภาพกันนะลูกนะ เอาไปกินขนมลูกบำรุง
ขอบคุณค่ะ
หลานคุณแม่นะคะลูก
อย่างน้อยก็ได้มานิด
เดี๋ยว แม่จะเซ็นเช็คให้นะลูกนะ
ได้ค่ะคุณแม่
จ้ะ
ใส่ไม่เข้า
โอ้ยคุณแม่จะมีหลานแล้วลูก
เอองั้นเดี๋ยว ขอไปโรงพยาบาลก่อนนะคะเพราะที่หมอนัดไว้ให้ไปเช็คพอดีช่วงนี้ลูกดิ้นนะคะ
คุณแม่ยังไม่ได้ชื่นใจเลยอ่ะลูกแม่ขอ
โอ๊ยไม่
จับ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 
เบาๆค่ะเบาๆเบาๆเบาๆมันเจ็บค่ะแต่ว่าคุณแม่อยู่บ้านแล้วก็เตรียมชื่อหลานไว้ดีกว่าค่ะว่าจะเอาชื่ออะไรดี
ยังงั้นเหรอลูก
ค่ะงั้น
ขอจับหน่อยนิดนิด
นิดนึงก็ได้ค่ะ โอ๊ยเจ็บค่ะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะไว้หมอนัดแล้วไปก่อนนะคะ
จับอีกนิดไม่ได้เหรอลูก
ไว้วันหลังนะคะ
สงสัยเห่อเนาะสงสัยเห่อลูกใช่ไหมลูก
ไม่อะค่ะเดี๋ยวกุ๊กกุ๊กมานะคะ
เอาไปไหนแล้วลูกแม่ยังเห่อไม่จบเลยลูกเดี๋ยวให้แม่ อ้าว
A few moments later.
เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วอย่างนั้นล่ะนี่มันแปลกๆนะ คนท้องอะไรวิ่งเร็วขนาดนั้นเอ๊ะ แต่ว่าพี่แสงไม่มีแฟนนี่ แล้วทำไมท้องล่ะ แปลกไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ทุกคนคิดว่าพี่แสงท้องจริงหรือท้องปลอมคะช่วยในคอมเมนต์ด้วยนะ อย่างเงี้ยต้องพิสูจน์
ตามไปดูดีกว่า
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พี่แสงทำอะไรอ่ะ
ตกใจหมดเลย
นี่อย่าบอกนะคะว่าในเนี่ยมันเป็นท้องปลอมท้องทิพย์
ท้องปลอมอะไรนี่ท้องจริง คนกำลังท้องกำลังไส้มาพูดอะไรแบบนี้ไม่ดีเลย
แล้วมันนิ่ม
ก็ก่อนหน้านี้พี่ก็อ้วนไงก่อนจะท้องมันก็เลยนิ่ม
กูกลัวพี่แสงมีพิรุธมากเลยค่ะ
พิรุธอะไรล่ะไม่มีก็ปกติทุกอย่างเลยเนี่ยออกมาเดินเล่นไง ทำไมมองกันด้วยสายตาแบบนั้นน่ะ นี่หลานกุ๊กกุ๊กนะ
หลานเลยนิ่มขนาดนี้ กุ๊กกุ๊กว่าแปลกๆมากเลยค่ะ
อย่ามาสงสัยเลยพี่ได้ไหม คนท้องอ่ะอารมณ์จะแปรปรวนนะ เดี๋ยวหลานก็ไม่สบายพอดี
เอ้า ทำอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยต้องเจอ
Later that night.
อากาศช่างดีเหลือเกิน
หลอกแม่นี่นะท้องทิพย์นั่นเหรอ นี่ต้องเอาคืน
เสียงข้างห้องเหรอ ไม่ใช่ ใครมาหิวตรงนี้เนี่ย
หิวเด็กอยากกินไส้เด็ก ใครท้อง
อยากกินไส้เด็ก เราไม่มีเด็ก เฮ้ยหรือเขาจะคิดว่าเราท้อง ไม่ได้ท้องค่ะอันนี้ท้องทิพย์ท้องทิพย์ท้องไม่ได้ขี้ เนี่ยมันแค่ตุ๊กตา ไม่ได้ท้องซะหน่อยนี่ ต้องจะกินอะไรอีกอะ เฮ้ยไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว ไปเนี่ย
เอา เงินมา เงิน
จะเอาเงิน ไม่ได้ เงินนี้จะเอาไปทำนม แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งจะยอมไหมอะ เอาไปเลยครึ่งหนึ่งแบ่งให้
หิว เอาไปหมดเลยแล้วกันเอาไป อยู่ไม่ได้แล้วคอนโดเนี้ย ย้ายไปเลยแล้วกัน ลูกปลอม สำเร็จแล้วฮ่าฮ่าฮ่า